มาแล้วครับ สายเขาเบี้ยวสายเขามาแล้วครับ เขากลับมาแล้วนะครับผม โอ้ยนี่ครับ สายเขารุ่นบุกเบิก รุ่นบางระจันครับคางละเมตรกว่าพุ่นล่ะพี่น้อง นี่ครับเบิ้งเอา เบี้ยวสายเขาของแท้ครับมื้อนี้ คางละเมตรบ่อยู่แน่นอน นี่ครับ เดินหนาพุ่นนะครับจังหน่อย คางละเมตร5 เส้น วัดจากกลางหัวมาครับคางละเมตร5 เส้น ปาดนี่ครับ รุ่นบุกเบิกเลย ต้องให้นายท้องเหม็นมาคืนขี้แล้วล่ะนี่ เนี่ยเบิ้งได้สูง130ครับสูง130ครับตัวนี้ โอ้ของแท้ รุ่นบุกเบิก รุ่นโบราณอีกแล้ว โอ้คือยกคักแต่บ้านี่ ยกก็แม่นงูเห่า โอ้โอ้ นี่ครับเบิ้งเขา <laughs> ว่าแม่นหุ่นยนต์สายโบราณของแท้ครับ อายุบ่ต่ำกว่า40 ปีบ่ 20 ขึ้นอยู่ครับตัวนี้ สายอนุรักษ์เอาไปบริหารเอาไปดูแลครับเอาไป สวนสัตว์ไปร้านกาแฟ นี่ครับเอาไปเลี้ยงโชว์อยู่ร้านกาแฟนะครับเขา หายากแล้วครับรุ่นนี้หายากแล้วนะครับผม หลายๆท่านตามหาอยู่นะครับผมรุ่นนี้เปิดราคาไว้
45,000ครับ
เปิดไว้45,000ครับรุ่นนี้หายากแล้วเบิ้งเขา โอ้ยขากแห้ง นี่ครับเขาเพิ่นสูงประมาณ130ครับผมนี่เขาเบิ้งเอา สุดยอดเลย105 เส้นครับเขาเพิ่น คางละ105 เส้น โพดโพนี่ครับพี่น้องเกือบเรียบ เอา ต้องเฝ้าโทษแล้วล่ะครับแบบนี้ หายากที่สุดเลย ไผมีส่งมาเพิ่นว่า ส่งมาเบิ้ง นะครับไผมีนะครับรุ่นนี้ นี่ครับรุ่นนี้โอ้ย มันซ่อนแต่เขา ฝุ่นเขาเพิ่นโคตรอีหลี นิสัยก็ถือว่าดีนะครับเนาะ นิสัยเชื่องดีนะครับผมนี่จับได้ใบได้อยู่ฝุ่น เขาเพิ่น เอาวันนี้เอาเบอร์ติดต่อไปครับ
085
085
770
770
4733ครับ
4733นี่เปิดไว้45 45 คะแนนนะครับผมอุ้ย ขากแห้ง เขาวันนี้ สุดยอดเลย มาเบิ่งที่เด็ดครับบาทนี้ รุ่น โบราณรุ่นหายากครับสาย อนุรักษ์ของรักษา ของหายาก
ตะกี้เนาะของหายากกว่านี้
นี่ครับเบื้องหน้าตาเพิ่น ไผกำลังตามหาครับรุ่นนี้เอาไปไว้ร้านกาแฟนะครับผมบุญอุ้ยท้องใหญ่ๆอ่างๆม่านพร้อม
ม่านนะครับ 5 เดือนครับ
ตัวนี้ม่าน5 เดือนประกันท้องให้พร้อม
ครับ
นี่ครับเบิ้ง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  เงยหน้าเบิ้งอีกละ โอ้ยนี่ครับน่ะไปดมอันเค้กแค่ยัง <laughs> เงยหน้าขึ้นมาอีกละ เนี่ยเบิ่งเขาเพิ่น อันนี้เป็นรุ่นหายากครับรุ่นโบราณสายอนุรักษ์เข้า ท้อง5 เดือนพร้อม
ท้อง5 เดือนรับประกันครับ
ประกันท้องให้เลยนะครับผมนี่ เขาเพิ่นคือจับดีนี่ครับ นี่ครับความอ่างความหยังเพิ่น สูงกับประมาณ130นั่นแหละนี่
137ครับเพิ่นวัดอยู่หัน
37นะครับผม อ่างดีแข้งขาเกือบเรียบดี เปิดราคาไว้
48,500ครับ
48,500ท้อง5 เดือน
ครับ
นะครับผมนี่
รับประกันท้อง
ประกันท้องให้พร้อมนะครับผมอุ้ยเบิ่งหน้าตาอีกก่อนครับ นี่เขาคือเท่ดีเท่
ไฟลูกตัวที่3
นี่ครับเกินเขาเอียงระแบบนี้
เขาอุ้มเงินอุ้มค่ำนะครับนี่
เขาอุ่มเงินอุ่มค่ำนี่ หน้าตาเพิ่น อุ่มเงินอุ่มค่ำนี่ครับ
ครับ
โอ้นี่ครับหน้าตาดี เขาหลูบไปเลยนะครับนี่อ่างแห้ง รุ่นหายากนะครับผมรุ่นนี้อ่างท้อง5 เดือนพ่วงหางดี ลำโตยาว ไผมากก็
เห็นจะเกลือบ่เจ้ามา
ฝ่าวโท
ในปีนึงเห็นจะเกลือบ่นี่
ยังบ่ค่อยเจอแบบแปลกๆหายากครับ
เออแน่นอนหายากครับ
นี่รุ่นนี้ โอ้ยนี่ครับเอาเบอร์ติดต่อไปครับ
085
085
770
770
4733ครับ
4733
ครับผม
นี่ครับนี่หน้าตาไม่ใหญ่หรอก <laughs> นี่ครับรุ่นหายาก รุ่นบุกเบิกอีก
ครับลูกตัวที่3หูเชื่อง
นี่ครับเชื่องดี โอ้นี่ครับ เอาไปอนุรักษ์ไว้ร้านกาแฟเนาะแบบนี้เหมาะเลย ให้คนเบิ่งเอาหาได้ของแปลกๆไปร่วมกันไว้โลด
หามันแปลกครับแม่น
จัก20 ตัวแปลกๆแค่นี้
พูดมันหายากแต่ได้ครับ
ไปไว้ร้านกาแฟแถมทองพร้อม
ก็สิร่วม20 ตัว
ครับรวบรวมมาได้หลายคนไปเบิ่งของแปลก หายากนะครับผม นี่ อ่างโพด
48,500
48,500เอามันครับผม
ครับผม
เอาเบิ่งของแปลกๆกันว่าเขามันเป็นแน่อะไรนี่เขามันนี่
เขางามครับ เขารอมา3 ปีกำลังพอครับเขาแนวนี่
เลาะ3 ปีเขาก็พอป่ะ
ครับผม
เขาเอียงเพิ่น
เขาเอินเขายังง่ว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 งท้องกันละคือ
ง่วงเงินง่วงทองอยู่แล้วเอ้าใครอยากเอาไปร้านกาแฟป่ะ
ครับผม
อยากเท่าไหร่ครับแบบนี้
อยาก40,000ครับ
อยาก40,000
ครับทองเพชรเจริญ6 เดือนครับ
ทองเพชรเจริญ6 เดือน
ครับ
ประกันทอง
ประกันทอง
โอ้ตัวนี้เพิ่นได้เรื่องทองนะผมอยาก40,000
ครับผม
ประกันทองเพชรเจริญ
ประกันทองเพชรเจริญ6 เดือนครับใบหลอดครบครับ
6 เดือน ใบหลอดครบ เงาเบิ้งลำโตบ่านี่ เงาเบิ้งลำโตตัวนี้ทอง6 เดือนสูง130ประมาณเมตร30เอาได้เรื่องทองน้ำนะครับทอง6 เดือนเพชรเจริญ
ครับทองเพชรเจริญ
หนาอ้างดี เอาไปอาบน้ำอาบท่าคัดหวีวันไหมคัดสีสวีวันไหม อ้างดีโผดเนาะ นี่ครับแข้งขาเกือบเรียบแต่ว่าเขาคือคักแต่เขา
เขานี่เขางามครับ
เขางามดี
สายเพชรอุดรนะครับเบิ่งหูบิดบิดหูฝอนลำ
นี่หูหมอลำสิ่งวะ
หูมาลำครับ
นี่ครับหน้าตา
สายเหนือ
อ้าวเพื่อนมีผู้มักสนใจครับเบอร์โทรเบอร์ไหนครับ
063
063
296
296
7532 ครับ
7532
ดาวอังคารครับผม
ส่งฟรีทั่วโลกคือเก่า
ตรงที่ทั่วโลก
<laughs> ดาวข้าเนาะนี่ครับหนาดีแห้ง
ครับผม ครับ หนังนะอ่าง
หนังหนาอ่างๆ
เลี้ยงง่ายๆครับ
ไม่ใช่ Sutthiwat Farm
ครับผมเป็นหนึ่งว่า
ลงเฟซ
บ่ พ่อเจ้าของพลบาลนี่ รุ่นบุกเบิกแม่ลูกพร้อม
แม่ลูกแม่ลูก
ใต้20,000
แม่นครับ
19,000
แม่นความมาสำไร
ต่อรองได้อีก
ต่อรอง
<laughs> ไผกำลังตามหารุ่นนี้อยู่ นี่ครับไปไว้ ร้านกาแฟคือเก่าหรือเสียไปไว้สวนเสือก็ได้ นี่ครับเบิ้งหน้าตา ว้าย อายุจักปีแล้วพ่อนั่นนี่40แล้วบ่
บ่อยู่หรอกครับ
40 ปี
บ่ถึง
บ่ถึง
10 ปีนี่ละ
39นี่แหละวันนี้ นี่ครับอีละอีละ
มันจอย
แม่ใหญ่นี่ครับเบิ้ง อันนี้แม่มันอันนี้ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่ ตัวผู้ตัวแม่พ่อ
ตัวผู้ครับ
ลูกเถิกพอดี เป็นควายแค่เลยตัวนี้ เอ้าแม่ลูก19,000ต่อรองในเบิดมือเบิดปี ห่วยมันใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ ต่อรองในเบิดมือเบิดปี
ผู้ซื้อเขาก็สิ
พ่อมีเบอร์โทรป่ะโอ้ย
บ่ ครับ
อ้าว
083
083เอา
เอา
382
382
5954
5954โอ้ระวังหลังเอาเหยียบหลังเอา นี่ครับแม่ใหญ่เราโมโหได้หิวหยาแล้ววะ ของแท้ครับ ส่วนสูงประมาณ135นี่ละ ร้อย <laughs> พ่อใหญ่สิได้อยู่ความยาวมา150มันมา นี่ครับอันนี้อาจจะเอาไปปาดบักม่วงได้คือกัน รุ่นนี้ นี่ครับ โครงสร้างดี ลูกเดือนหนึงแล้ววะนี่ ซื้อไว้จากไหนลูกไส้มันนี่
ลูกบุกเพชร
<laughs> บักลาเตือนไหนครับ เตือนนะบ่เดี๋ยวนี้ มันหนาว คนปุยเบิดครับหนาวลูกเพิ่นลูกไม่ใหญ่เรา เอาบ่น้องแน่นี่เอาอยู่มากอีบ่ รุ่นมุกเบิกได้นี่ นั่น ว่าธรรมดาเลยเรา นี่ครับตัวนี้นะครับเด้อเบอร์โทรตามนั่นนะครับผมเพื่อมีผู้มักสนใจ 19,000ต่อรองเลยข้ามปีเลย เบิดปีพุ่นละเอาต่อเอา ต่อได้เป็นปีเลยรอบนี้ นี่ครับที่เด็ดเลย นางเอกสนามเลยมือนี้ <laughs> ที่เด็ดเลยรุ่นนี้หามีกันเด้อพ่อเด้อ
มาหาบ่คือแล้ว
19,000
แม่นต่อรองได้
หาเป็นปีก็ว่าพ่อวะติ
แม่น
เอามันหมานพ่อมันหมาน
ครับครับครับ
นี่ครับที่เด็ดเลยมือนี้ ของแท้
แม่บัวโรยลูก
แม่บัวโรย
พันล้าน
ลูกพันล้านพันล้านกีบบ่พ่อ <laughs> ห่วย เขาอุ้มบาทอุ้มบุญ
เออ
โอ้สรรพคุณมีหลายพอแบบสิบอกให้ฟังเนี่ย
เอามันก็อุ้มทรัพย์อุ้มสินอุ้มเจ้าของอุ้มเงินอุ้มทองแหละอุ้มอะไร ก็ซื้อมาตอนนั้นซื้อมา70,000เลยอุ้มทอง ตอนนี้จะขายอยู่40,000นี่นะ ผสมพอบักไข่บักไข่มุกไว้
ผสมไข่มุกไว้แล้วจักเดือนละพ่อ
เออ เอาออกเดือนหน้าเนี่ยมกราออก
ออกเดือนหน้านี่
เออ
โอ้
ออกเดือนน้มลงเลยไหม
นมลงแล้วออกเดือนหน้านี่มานี่ขายบาทพ่อบาทนี่
เออ เปิดไว้40,000ต่อได้อยู่
40,000ครับแบบนี้เขาอุ้มบาทอุ้มบุญอุ้มเงินอุ้มทองกันว่า โอ้ ของแปลกๆหายาก
ของแปลกหายากว่ามีดอก ตัว บนก็หาพ่อดอก
ครับผม พ่ออยู่อำเภอไหนครับนี่
อยู่พี่ไม้โคราชครับ
โคราชโอ้พี่ไม้ มาไกลเติบตัวนี้ นี่ครับ
ของแปลกมาขาย
ของแปลกมาขายอุ้มบาทอุ้มบุญมา เข้าท่าดีเงยหน้าขึ้นมาอีกละ
มันบ่มีคนเลี้ยงนะเพราะว่าคนเลี้ยงบ่มี
อ๋อคนเลี้ยงบ่มีคนเลี้ยงผู้เฒ่าบ่มีคนเลี้ยงนะครับผม
คนเฒ่าคนขา
เดือนหน้านี่ออกวันวะ คลอดลูกเดือนหน้า
ร้านนี่แหละร้านเนี่ย
<coughs> นี่ครับคลอดลูกเดือนหน้านะครับตัวนี้ โอ้ ครับเบิ้งลำโต
ของแปลกของแปลกหายาก
ของแปลกหายากเปิดไว้40,000
เออ
นี่ครับ โอ้เขาท่าให้กันครับตัวนี้ไฟ มากรุ่นนี้ครับผม
ที่สองเขาต้องแหละ
นั่นนะพอ
ลูกปลาไข่มุกขาวนี่ก็ราคาเป็นล้านเลยปลาไข่มุกขาวพอกล้วยเผือกดิ
โอ้ ครับผมพอพันธุ์เนี่ยเป็นไข่มุกขาวในท้อง ถ้าคลอดออกมานี่ได้รุ่นเลย โอ้นี่ครับนี่
มีใบมีหลอดพร้อม
ครับผมมีใบมีหลอดพร้อม ครับเบื้องล่ำโตเพิ่น <coughs> เขาทา
นี่มัน ได้ลูก ท้องหมานใกล้จะออกตัวนู้นลูก
พ่อมีเบอร์ติดต่อป่ะพ่อ
มี
เบอร์ติดต่อมีไหมครับ
085
085
637
637
8172
8172
พ่อพลโคราช
ครับผมเอามันหมานพ่อ
ฮะ
นี่ มาแล้วครับพี่น้อง ของแท้อีกแล้วรุ่นบุกเบิก รุ่นโบราณไม่แล้วครับปาด ตัวนี้บ่เฒ่าปานไหนเพิ่นว่า ตัวนี้39 ปี <laughs> บ่เฒ่าปานไหนนี่ครับอีลาอย่าเพิ่งไป นี่ครับแม่ใหญ่แม่ใหญ่อยู่ก่อนอยู่ก่อน <laughs> เบิ่งหน้าตา ปาดเขาคางละเมตร
ครับประมาณเมตร
ประมาณเมตรครับตัวนี้นะครับผมเบิ่ง
สูงน่าจะ140อยู่หรอ
สูงเกือบ140อยู่ นะครับ130ไปปลายอยู่นะครับเบื้องหน้าตา สูงก็ตัวนั้นเด้อพี่น้องตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น ควายโบราณ ควายรุ่นบุกเบิกนะครับผมนะครับ สายบางระจันอีกแล้วครับขางละเมตรบ่อยู่ ตัวนี้สูงก็ตัวก้อนนี่อีกครับพี่น้อง ครับผม เบิ่งลำโต ปาด ที่เด็ดเลยบาดนี้ ไผกำลังตามหาอยู่ครับ รุ่นนี้ รุ่นโบราณ รุ่นบุกเบิกอีกแล้ว เบิ่งเขา เบิ่งเขา
มันเม็ดอยู่ครับ
เมตรอยู่ครับพ่อ สูสีเลย ตัวก่อนนี่เมตร 5 เซน ตัวนี้ก็สิสูสีกันพุ่นล่ะ ครับ เบิ่งเขามัน เอา บาดนี้ฟังราคาครับ
เปิดไว้ 45,000 ครับ
45,000 ซ้ำกันเลย เอา เปิดไว้เลยครับ 45 ผสมเราบ่เรื่องไหน
ท้องน่าสิว่างครับ
ท้องว่างไปสมเอาเอง อันนี้เป็นสายอนุรักษ์เด้อพี่น้อง สายอนุรักษ์ สายโบราณนะครับผม เขาข้างละเมตรบ่อยู่ สูง <laughs> สูสี 140 แต่ว่านมยังไข่ๆ อยู่ ลูกกินนมนะครับผม ตัวนี้เป็น
งาม
ลูกงามๆ บ่ครับ
งามครับ
ลูกมัน เขาบ่ขายให้บ่หรือจั่งใด
เขาเอามานำกัน แต่ว่าผมซื้อ
ตัวนี้เป็นควายโบราณนะครับเด้อ นะครับ ควาย เอ้า <laughs> กำลังอันถ่ายพอดี สุขภาพดีนะครับเด้อ นี่ครับ เบิ่งถ่ายเบิ่งหยังเพิ่นนี่ครับ นี่ ชุ่มชื่นดีนะครับ เพิ่นถ่ายพอดี ขี้แตกพอดีนะครับ เอ้า ตัวนี้สำหรับท่านไหนที่ตามหานะครับ สายอนุรักษ์สายโบราณ สังเกตนมครับ นมยังตึงๆ นมตรงๆ อยู่ คือเพิ่นแยกลูกมานะครับผม เป็นควายแยกลูกมา เปิดไป 45 นะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่เบิ่งเขาเพิ่น บ่มีตำหนิอย่างอื่นเนาะครับเนาะ
ครับ บ่มีครับ บ่มี
นี่ละ เขายาวๆ นี่ละของแท้ สายโบราณเฮา เบี้ยวสายเขาเฮา เอา เบอร์ติดต่อไปครับ
085
085
770
770
4733 ครับ
4733
ครับ
นี่ที่เด็ดเพิ่น นี่ครับ เบิ่งเขา โอ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ เขา เบิ่งอีกคักๆ เขามันสุดยอดเลย เอา พญาควายครับ ใกล้สิออกแล้ว จะสิพ้นปีใหม่หรือวะ ออกก่อนมาจัก เบิ่งบาดนี้ ท้องแก่แฮงแล้วนะครับ ตัวนี้นี่ครับ นี่ เบิ่งท้อง ทางไกลเพิ่นบ่อยากส่งเด้อพี่น้อง มีคนซื้อแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่อยากส่ง มันทางไกล ย่านมันออกกลางทาง ครับผม เพิ่นอยู่ไกลแฮงนะครับ ก็เลยอยากขายให้ผู้อยู่ใกล้ๆ นะครับผม เพราะว่าเบิ่งเอา นี่ มันสิออกไวๆ นี่เด้อพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้เป็นพญาควาย ท้องแก่แฮงแล้ว เนี่ยมันออกอยู่เทิงรถเพิ่นว่า นี่ครับ มันเบิ่งเอา เครื่องโยดมาแล้ว พญาควายตัวนี้ บาดนี้เพิ่นเลยว่าทางไกลก็เลยบ่อยากส่ง อยากส่งผู้อยู่ใกล้ๆ มันท้องแก่แฮง
เปิดไว้ 65,000
บาดนี้ 65,000 ท้องสิออกแล้วเด้ครับนี่
จักเดือนครับ
มันสิออกก็ได้ 10 เดือนแล้วเด้
สิออก
มันสิออกแล้ว นี่ครับ เบิ่งเครื่องมันเดี๋ยวละ นมก็ลงหมดละ แม่น
มันบวมได้เทื่อนึงแล้ว
ส่งทางไกลบ่ได้เด้นี่ มันสิออกก่อน นี่ครับ เบิ่งหน้าตาขาแข้ง นี่ครับ คือการขนย้ายไกลๆ ก็ย้านมันเป็นอันตรายต่อควายนำ
แต่ว่าบวมคัก
มันสิอันตรายเดินทางไกลๆ นะ มันยืนไกลๆ มันเมื่อยเด้
มันยืนระยะไกลๆ เนาะ
แม่น ควายท้องแก่ๆ นี่ ไปไกลก็ โอ้ย ลำบากแน่จักหน่อย
ได้เรื่องท้อง 1000 เปอร์เซ็นต์
ครับผม ตัวนี้ท้อง 1000 เปอร์เซ็นต์นั่นละ แต่ว่ามันสิเดินทางไกลบ่ได้ คันอยู่ในละแวกอุบลขอนแก่นนี่สิได้อยู่บ่ อุบลขอนแก่นนี่สิพอได้อยู่ เพิ่นสั่งไปเหนือไปไกลๆ พุ้นมันไปบ่ได้เด้อพี่น้อง นี่ครับ เอาผู้อยู่ใกล้ๆ ซะ เอาไปเลี้ยงต่อ ตัวนี้เป็นพญาควาย
ต่อมาอยู่
ครับผม ทางเหนือก็ติดต่อมา มันหักไกลเนาะครับเนาะ
ไกลโพด
ไกลโพดเนี่ย เบิ่งหน้าตา นี่ครับ เหลือ 65,000 บาทนะครับผม หาผู้อยากเลี้ยงอีหลี เป็นพญาควาย ถ้าลูกออกมาเป็นพญาควายอีกนี่ ห่วย ราคาบ่อยู่เลยบัดนี้ เป็นล้านเลยบัดนี้ นี่ครับ ปากคาบแก้วคือเก่า หัวสีขาว เอิ้นว่าจังไดก่อน นี่ครับ เบิ่ง เบิ่ง หัวแบ้เนาะพ่อเนาะ หลงคำบอก หัวแบ้ ปากคาบแก้ว
หน้าโพ
หน้าโพ ลางคนก็ว่า หางก็หาง หางขาว หางเผือก ตัวนี้ห้อมสิออกแล้ว หางดอก หางดอก ครับผม เกิบกะแบ้พร้อมตัวนี้ เกิบใส่แก้วพร้อม ตัวนี้ท้องแก่แฮงแล้ว ส่วนสูงก็ประมาณ 130 นี่ครับ ท้องแก่แฮงแล้วนะครับผม เพิ่นบ่อยากขนย้ายไปไกลเด้อพี่น้อง ตัวนี้ ท้องมันใหญ่ มันแก่แล้ว บ่อยากขนย้ายไปไกล เอาเบอร์โทรไปครับ
085
085
770
770
4733
4733 บ่อยากเอาไปไกลเด้อครับเด้อ คันอยู่ในเขตอีสานเฮาอาจสิส่งได้ เพราะว่าดีเพิ่นติดต่อมาแต่ทางเหนือ ก็เลยบ่อยากส่งไกลนะครับ พญาควาย ท้องแก่จัด เอ้า นี่แหละเป็นรุ่นเบิ่งว่านี่ คันลูกมันเป็นพญาควายอีกนี่ โอ้ จังเลยพี่น้อง โทรมาติดต่อเอาเด้อครับ โทรหาเจ้าของเพิ่นเลยโดยตรงนะครับ คุณ เบิ่ง เบิ่ง เฟดเฟดเลย โคตรแฮง นิสัยดีพร้อมเนาะ นี่ครับ เชื่องแฮง นี่ครับ ปากคาบแก้วอย่างดี <laughs> นี่ครับ เขาท่าอยู่ นั่นน่ะท้องแก่